สวัสดีค่ะทุกคนน้ำชานะคะ กับรายการ ETK Friday Season 2 ค่ะ และเราอยู่กันที่งานเทศกาลภูเขาไฟครั้งที่ 3 ค่ะ บรรยากาศไฟแสงสีเสียง จะเป็นยังไงตามน้ำชามาเลยค่ะ มาเลย นี่จะเป็นบรรยากาศทางเดินของงานนะคะ ก็จะมีไฟแสงสีให้เราได้ถ่ายรูปกันจุใจเลยค่ะ
<laughs> เมื่อเช้าล้มไปรอบหนึ่ง
ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในงานแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรอบก็จะมีไฟแสงสีมากมาย มีร้านอาหารให้เราเลือกช็อปชิม และการแสดงบนเวทีที่สื่อถึงวัฒนธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ น้ำชารับรองเลยนะคะว่า ถ้าทุกคนได้มางานนี้ จะได้รับความประทับใจตื่นตาตื่นเต้นกับไฟแสงสีเสียง และพลุตะการตาที่มีให้เราชมตลอดทั้งงานเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราได้รับชมบรรยากาศและไฟแสงสีบนเวทีกันไปแล้วนะคะ จุดแลนด์มาร์คต่อไปนะคะ น้ำชาจะพาไปไหว้พระสุภัทรบพิตรค่ะ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ภายในเศียรบรรจุพระธาตุประดิษฐานอยู่บนเขากระโดงแห่งนี้ค่ะ แล้วใครที่มาเขากระโดงแล้วไม่ได้เดินขั้นบันไดตรงนี้นะคะ ถือว่ามาไม่ถึงนะเนี่ย งั้นน้ำชาต้องลองวัดใจดูแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเดินขึ้นไปถึงหรือเปล่า
ปวดขาเลยใช่ไหมครับ
สรุปก็คือน้ำชาทำได้นะคะ แต่ก็เล่นเอาเหงื่อตกไปเยอะเลยนะเนี่ย ถือซะว่าเป็นการออกกำลังกายละกัน EP ต่อไปจะเป็นอะไรไปเที่ยวไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ สับตะไคร้เอ้ย Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำชาและทีมงาน Yamaha อึ้งทองกี่ยานยนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ Yamaha ต้องอึ้งทงกี่บริการดีมีมาตรฐาน